ไอ้หลองคนเดียว แก่แล้ววิ่ง
อะไรมึงอะไอ้เหี้ยมึงบอกก่อนทำไมอ่ะดูไอ้กินดิไอ้บอกกินมึงออกก่อนไอ้เหี้ยไม่ออกก่อนไอ้เหี้ยหลังรถไปก่อน
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์กางเกงข้างหน้าแต่กางเกง
วัดจั่ววันครับ
อ่าเป็นยังวะ
วัดจั่ววัน
ออโต้อาวันนะครับผม
ไอ้หลองคนเดียว แก่แล้ววิ่ง
อะไรมึงอะไอ้เหี้ยมึงบอกก่อนทำไมอ่ะดูไอ้กินดิไอ้บอกกินมึงออกก่อนไอ้เหี้ยไม่ออกก่อนไอ้เหี้ยหลังรถดิ
ไอ้พี่หลอกกูพี่ว่า วาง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 
เร็วมาเร็ว
ไม่หวังเตือนเลยไม่หวังเตือนเลยไม่หวังเตือนแล้วไม่หวังเตือนแล้ว
เอาก่อนดิหลองเกี่ยวเกี่ยวเลย
เออเออคนแพ้แล้ววิดพื้นแล้วเร็วเร็วคนแพ้ คนแพ้คนแพ้
ไอ้ไอ้วินพื้นเร็ว ดีดีดีเฮ้ยเฮ้ยกันไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าวิ่งดี
นี่ถ้าชั่งน้ำหนักนี่ขาดเลยนะทีมนี้ชนะขาด
กูต่อสามต่อสี่เหี้ยมันมึง
สายน้ำไผ่รู้ไหม ถามว่าตะวันฉาย ออกตัวช้าไหมเลย
มึงอะไร
สาอ่อนไหม
แม่สามสองหนึ่งไอ้กินออกเลยสามอะ
แล้วก็ไอ้กีก็ออกก่อนพวกผมอีก
ไอ้กิจสามไอ้แม่งไปแล้วเอ้า
แล้วแล้วขาขาอ่อน
เออที่ทุกไอ้กิจไปเลย มันก็เลยเสียไอ้กิจแม่งโกงไอ้เหี้ย
แล้วก็นี่ช้ามึงไทย ฮะ มึงไทยขาอ่อนไม่รู้ว่าเป็นหนาวตัวเองหรือเปล่าเพราะงั้นคือขาอ่อนรวมมัน
วันดอก
นี่มันอันตะวันฉายเนาะ ช้าเพราะตะวันฉายไม้แรกก็จบแล้วแบบนี้อีนี้ผมไม่อยากว่าหรอก สายมันตะวันฉายช่วงหลังไปไหนมันกันกันไปไหนมาฮะทำไมขาอ่อนจังอะ
ทำไมครับ
ทำไมขาอ่อนอะ
เป็นขี้โกง
ไม่ไม้แรกเลยอะกันน่ะ
มันสามมันไปแล้วไอ้กิจมันไปแล้ว
แล้วไม้สองกันก็ช้าน่ะ ไม่ได้ช้าพี่เลยว่าพี่โกงเขาเหมือนกันน่ะ
อืดอืด
ทำไม ทำไมขาอ่อนจังไง ผมบอก เออบ่อยแล้วบ่อยแล้วถามมึงบ่อยก็บรรยากาศนะครับผมนะสปีดเอาแรงเช้าๆนะผมแต่เมืองไทยก็ ไม่รู้ไปหนาวตัวเองหรือเปล่า ซักของเจ้าของวัวเมืองไทยก็ได้ฮะได้ไปซักเจ้าของบ่
บ่ใกล้มือแล้ว
บ่ได้ทำไรของเนาะใกล้มือแล้วแล้ว
สิตัวแล้วเนี่ย
อ่ะ เมืองไทยส่งมาได้ยังละ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอยู่ไสก่อน
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์กางเกงข้างงามแต่กางเกง
วัดจั่ววันครับ
อ่าอ่ะอันยังก็
วัดจั่ววัดจั่ววัน
ออโต้อาวันนะครับผมว่าการเงินมันคงคือบาทอ่ะส่งมือใดก็
ฮะ
ส่งมือใด
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองวันนี้มันชิปเนาะ
ครับ
ยี่สิบสองเดือนนี้
ครับซ้อมมาว่าสามเดือนเลย
ลองดูมีกล้ามท้องเมืองไทยเป็นคนที่มีกล้ามท้องนะครับบุ้ยพุ่นน่ะกล้ามท้องพุ่นน่ะกล้าม <laughs> สกวันนี้มันชิปแบบว่าถ้ามีโบนัสนี่ได้หนึ่งล้านเจ็ดแสน
ครับ
ซื้อรถวันฉลองไปแล้วสองหมื่นเอาแต่สมมติว่า
อ่าอ่าอ่า
สนะสนะได้โบนัส เออหาพันเองอะ
อืม
ไก่มาหมื่นหาเองอ่ะเฮ้ยอย่ามาขี่เกียร์เกี่ยคนให้ว่าหน้ากันหน้า
อ่า
ให้ว่าหาพันให้เพิ่มบ่เนี่ย
อ่าให้ให้ให้น้องได้โบนัสบ่
เออ ให้สาธุให้ต่อยแมงหลวงเลยห้องเย่
อ่า โอเค
อ่านี่ครับ วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองครับ
สิบสองวันนี้มันชิปเออยี่สิบสองนะครับวันนี้มันชิปเดือนนี้นะ
ยี่สิบสอง ที่ฮอดเนี่ยเนี่ยอาทิตย์ ครับ
เดือนนี้เดือนในสิงหาบ่เนี่ย
ครับไว้แมนตุลา
ตุฮะ
เอ้ยเอ้ย
เดือนนี้เดือนนี้พูดง่ายๆนะครับ เดือนนี้ก็ฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์เย่นะนะ
ยังวะเดือน
เดือนนี้มา ต่อยวันนี้มาชิปนะครับนะ
กรกฎา
อ่าอ่า
ง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้อาวันเย้.